ใช่ใช่น้องสายดีใจ
โอ้โห
ครูแอ๋วส่งไลน์มาด้วยครูน้องสายดีใจมากเลยได้ช่วยชีวิตคนดีใจมากๆเลยเนี่ยดีใจมากเลยจะร้องไห้อ่ะตื่นเต้นอ่ะ
อืม
ว่าเขารอดอ่ะแล้วเขาทำคลิปของเขาด้วยนะ เขาทำคลิปของเขาด้วยนะว่าน้องพี่ขอเอาไปแชร์ได้ไหมตามสบายเลยพี่
อืม
เขาบอกว่าอยู่รอด
อืม
แม่มดโกโก้
อืม
เขาคลิปลงคลิปของเขาอย่างนี้เลยนะน้องสายได้ไปส่งไปให้ครูพี่แอ๋วอะนะดูแล้วคลิปของเขาครูพี่แอ๋วว่าสุดยอดเลยน้องสายไม่ธรรมดาเหมือนว่าภูมิใจอะว่าน้องสายได้ช่วยชีวิตคนอะ
อืม
ชีวิตคนหนึ่งที่เขา
อืม
ตายอะไม่รู้จะคว้าอะไรพี่เอาโกโก้น้องไป <laughs> ว่าเอาไปเลย5 กล่องพี่เอาไปเลยแบบประมาณนี้แบบเหมือนกันเองอะนะพี่เอาไปก่อนพี่เอาไปก่อน ผลสุดท้ายผลลัพธ์มาโอ้โห
อืม
โพสต์ออกมาโพสต์ใน TikTok ของเขาอ่ะเขาบอกว่าขอบคุณมากนะแม้แต่เขาปิดน่ะเขาปิดไม่ให้ใครเห็นน่ะแต่เขาส่งมาให้พ่อเขาดู
เออ
พ่อเขาก็เป็นได้แล้วหมอเขาก็งงอ่ะเฮ้ย
เออ
หายได้ยังไงแต่เขาไม่พูดไงหมอน้องเขาไม่บอกว่าหายเพราะ
เออใช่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 เราพูดไม่ได้เนาะเราก็มา
ไม่ยาก
อืม ใช่คน
เพราะตอนที่เขาเสียบ
ที่กินถึงจะรู้
ใช่ตอนที่เขา
อืม คน
เจนเขาถ่าย
จะรู้
ไว้นะ กินโกโก้เขาถ่ายไว้อะสิ่งตอนที่เรากล่าวถ่ายไว้เขาออกมาขอบคุณเขาถ่ายคลิปของเขาไว้แล้วเขาเขียนในสคริปต์ของเขาอะเขาบอกว่า
อืม อืม
แต่โกโก้นี่ดีจริงๆต้องออกมาบอกต่ออะไรประมาณเนี้ย อันนี้นะที่น้องอีกคนอ่านให้ฟังอะ
อืม
โอ้สุดยอดจริงๆว่าช่วยอะเพราะว่าธรรมชาติบำบัดน่ะ บำบัดจริงๆถึงบอกว่าโอ้โห ประทับใจเรามีของดีอยู่กับมือเราทำไมเราไม่เป่าประกาศอ่ะอยู่ที่ว่าคนจะเปิดใจหรือเปล่าคนมาจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าคนไม่ได้เป็นแล้วคนมันช่วยได้หลายอย่างเลยว่า
ใช่ เราไม่กลัว
ใช่ไหมคะช่วยได้ทุกอย่างอยู่ที่สภาวะร่างกายของเราคนนั้นๆน่ะ
อืม
ช่วยได้จริงๆวันนี้ได้ดีมากเลยได้ช่วยชีวิตดวงธรรมยานดวงหนึ่งได้อ่ะ
ใช่
โอ้โหเป็นอะไรที่
อืม
ต้องไปกราบพระแล้วกราบพระเยอะๆขอบคุณเบื้องบนเมตตาที่ได้ส่งน้องสายได้มาเจอกับแม่มดออนไลน์ได้มาเจอกับ แม่มดไฟเบอร์หรือแม่มดโกโก้หรือกาแฟเนี่ยได้เจอแล้วก็ได้มาต่ออายุคนทำแค่เดือนเดียวได้มาช่วยชีวิตคนคนหนึ่งมันไม่ใช่ธรรมดาต้องขอบคุณมากๆเลยอ่ะ
น้องสายอยู่
น้องสาย
ออนไลน์1 เดือนเหรอลูกได้1เดือน
ทำ จ้ะ
โอ้โห ทุกคน1 เดือนแบบผลลัพธ์ขนาดนี้แล้วเก่งขนาดเนี้ยคุณคิดดูแล้วถ้าเป็น1 ปีน้องทรายจะช่วยผู้คนได้อีกเท่าไหร่อ่ะ
น้องชายหวัง
เนาะ
น้องชายหวังจะช่วยพี่น้อง
2 ปี
น้องชายหวังไม่รู้ว่าคว้าอะไรเอาไปให้เลยอ่ะ วันนั้นคว้าอะไรเอาไปให้เขาเลย จริงๆ